สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครู Naowarat Thammatinno นะคะ มาพร้อมกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.2 ค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วคุณครูได้สอนเรื่องการหาผลบวกโดยการเขียนจำนวนในรูปกระจายแบบไม่มีทดนะคะ เด็กๆก็คงได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ทีนี้ในชั่วโมงนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการหาผลบวกโดยการเขียนจำนวนในรูปกระจายเช่นเดิมค่ะ แต่เป็นแบบมีทดค่ะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ 324 บวกกับ 436 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆมาดูกันเลยค่ะ เราจะมาเขียนตัวเลขในรูปกระจายกันนะคะ ตัวเลขจำนวน 324 ตัวตั้งนะคะ เราจะเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ 300 บวก 20 บวก 4 อันนี้คือตัวตั้งนะคะ ต่อไปตัวบวกค่ะ ตัวบวกคือ 436 นะคะ เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ 400 บวก 30 บวก 6 ทีนี้เราจะมาเริ่มบวกกันเลยนะคะ หลักหน่วย 4 บวก 6 ได้ 10 นะคะ ต่อไป หลัก 10 20 บวก 30 ได้ 50 และหลักร้อยนะคะ 300 บวกกับ 400 ได้ 700 ทีนี้เด็กๆสังเกตนะคะ เราจะมองเห็นที่หลักหน่วย หลักหน่วยเราบวกกันได้ 10 ทีนี้ได้ 10 เราจะต้องทดไปในหลัก 10 นะคะ 4 บวก 6 ได้ 10 เราทดไปที่หลัก 10 เพราะฉะนั้นหลักหน่วยเราจะเป็น 0 ทีนี้เราทด 10 ไปไว้ในหลัก 10 หลัก 10 จาก 50 ก็จะเป็น 60 ส่วนหลักร้อย 300 บวก 400 เป็น 700 เท่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 700 บวก 60 บวก 0 จึงเท่ากับ 760 นะคะ ดังนั้น 324 บวกกับ 436 จึงเท่ากับ 760 นะคะ สำหรับวิธีคิดคุณครูจะเขียนให้ดูอยู่ด้านข้างนะคะ เด็กๆดู วิธีคิด หลักหน่วยก็4บวก6ได้10เราก็ทด10ไปในหลัก10หลักหน่วยก็จะเป็น0ส่วนหลัก10บวกกันแล้วได้50รวมกับตัวทดอีก10ก็เป็น60ส่วนหลักร้อย300บวก400เป็น700เท่าเดิมนะคะ เพราะนั้นเด็กๆสังเกตดูวิธีคิดนะคะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างที่2กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ จากประโยคสัญลักษณ์546 บวกกับ237 เท่ากับเท่าไรนะคะ เราก็จะมาเขียนตัวเลขในรูปกระจายเช่นเดิมค่ะ546 ตัวตั้งนะคะ เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ500 บวกกับ40 บวกกับ6 นะคะ ส่วนตัวบวกนะคะ237 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ200 บวก30 บวก7ทีนี้เด็กๆมาบวกนะคะ หลักหน่วยค่ะ6บวก7ได้เท่าไหร่คะ6บวก7ได้13นะคะ ต่อไปหลัก10 40บวก30ได้70ค่ะ เครื่องหมายบวกนะคะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ500บวก200ได้เท่าไหร่คะ ได้700เด็กๆตอบคุณครูนาวรัตน์สิว่าหลักไหนที่จะต้องทดคะ โอเคค่ะ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเราบวกกันได้13เพราะนั้นหลักหน่วยเราจะต้องทด10ไปไว้ไปในหลัก10นะคะ เพราะฉะนั้นหลักหน่วยเราทด10ไปในหลัก10หลักหน่วยจะเป็น3บวกกับหลัก10เรามีอยู่แล้ว70เมื่อบวกกับตัวทดอีก10จึงเป็น80นะคะ ส่วนหลักร้อยเท่าเดิมค่ะ700เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ700บวก80บวก3จึงเท่ากับ783นะคะ ดังนั้น 546 บวกกับ 237 จึงเท่ากับ 783 นะคะสำหรับวิธีคิดเด็กๆดูด้านข้างค่ะของคุณอรัตน์เขียนไว้ให้ดูนะคะ6บวก7เป็น 13 แล้วก็ทดไปในหลัก 10 หลักหน่วยก็จะเหลือ 3 หลัก 10 40 บวกกับ 30 เป็น 70 เมื่อรวมกับตัวทดอีก 10 ก็เป็น 80 นะคะ ส่วนหลักร้อย 500 บวกกับ 200 เป็น 700 นะคะ โอเคค่ะ เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่ 3 กันเลยค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ 674 บวกกับ 162 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะมาเขียนจำนวนในรูปกระจายเช่นเดิมค่ะ ตัวตั้งคือ 674 นะคะ เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ 600 บวกกับ 70 บวกกับ 4 นี่คือตัวตั้งนะคะ ต่อไปตัวบวกค่ะ 162 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ 100 บวกกับ 60 บวกกับ 2 นะคะเด็กๆมาบวกนะคะ หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยคือ 4 บวก 2 ได้ 6 นะคะ หลัก 10 70 บวกกับ 60 ได้ 130 นะคะ และหลักร้อย 600 บวกกับ 100 ได้ 700เด็กๆตอบคุณครูนวรัตน์สิว่าหลักไหนที่จะต้องทดคะ มาดูที่หลักหน่วยก่อนค่ะ หลักหน่วยบวกกันแล้วได้ 6 ไม่ได้ทดนะคะ หลักหน่วยไม่ได้ทดเหมือนเดิม ทีนี้เด็กๆดูหลัก 10 หลัก 10 บวกกันได้ 130 เพราะฉะนั้น 100 เราจะต้องทดไปที่หลักร้อยนะคะ เพราะนั้นหลัก 10 จะเหลือที่ 30 นะคะ ส่วน 100 ทดไปที่หลักร้อย เพราะฉะนั้นหลักร้อยก็จะได้ 600 บวก 100 เป็น 700 แล้วก็บวกตัวทดอีก 100 ก็จะเป็น 800 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 800 บวกกับ 30 บวกกับ 6 จึงเท่ากับ 836 นะคะ ดังนั้น 674 บวกกับ 162 จึงเท่ากับ 836 นะคะสำหรับวิธีคิดเด็กๆดูวิธีคิดด้านขวานะคะ 4บวก2เป็น 6 ตามปกติเลย หลักหน่วยไม่มีทด ส่วนหลัก 10 70 บวกกับ 60 เป็น 130 เราก็จะทดไปที่หลักร้อยนะคะ เพราะนั้นหลัก 10 ก็จะเหลือ 30 ส่วนหลักร้อย 600 บวกกับ 100 เป็น 700 แล้วก็รวมกับตัวทดที่ทดมาก็จะเป็น 800 นะคะ เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นผ่านไปดูตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่ 4 กันเลยค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่ 4 นะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ 585 บวกกับ 293 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆมาช่วยกันกระจายตัวเลขนะคะ เขียนในรูปกระจายกันเลยค่ะ ตัวตั้งมาเลยค่ะ เด็กๆกระจายตัวตั้งให้คุณครูนะคะ 585 เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรเอ่ย 500 บวกกับ 80 บวกกับ 5 ส่วนตัวบวกค่ะ 293 เขียนในรูปกระจายได้ 200 บวกกับ 90 บวกกับ 3 เด็กๆมาบวกนะคะ บวกที่หลักหน่วยก่อนค่ะ หลักหน่วย 5 บวก 3 ได้ 8 ค่ะ หลัก 10 ค่ะ 80 บวก 90 ได้ 170 นะคะ และหลักร้อย 500 บวก 200 ได้ 700 ค่ะ เด็กๆก็จะสังเกตเห็นที่หลัก 10 เราก็จะต้องทดไปที่หลักร้อยนะคะ หลักหน่วยเท่าเดิมได้ 8 หลัก 10 170 100 เราทดไปที่หลักร้อย เพราะนั้นหลัก 10 ก็จะเหลือที่ 70 นะคะ ส่วนหลักร้อย 700 บวกตัวทดอีก 100 ก็จะเป็น 800 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 800 บวก 70 บวก 8 จึงเท่ากับ 878 นะคะ ดังนั้น 585 บวกกับ 293 จึงเท่ากับ 878 ค่ะ สำหรับวิธีคิดนะคะ อยู่ด้านขวาค่ะ เรา 5 บวก 3 เท่ากับ 8 เป็นหลักหน่วย หลัก 10 80 บวก 90 เป็น 170 ทดไป หลักร้อยเหลือ เพราะนั้นหลัก 10 เหลือ 70 หลักร้อยบวกตัวทด 100 ก็เป็น 800 นะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ พอทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ คุณครูเนาวรัตน์จะแนบใบงานไปให้เด็กๆทำนะคะ จำนวน 6 ข้อ เด็กๆลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเรามาเจอกันแล้วมาเฉลยร่วมกัน โอเคนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ชั่วโมงหน้าสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ